สวัสดีครับ สวัสดีค่ะไมเคิล
ค่ะ
Good เก่งมากลูก
สวัสดีค่ะ
เก่งมากเอลี่ What you guys doing? ทำอะไร
We're eating shaved ice.
Eating shaved ice.
Yep.
อร่อยไหมลูก
I love them. Like this.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวไฮยีน่านะคะ ทางเหนือสุดของเกาะ Kauai จ้ะ ตอนนี้อยู่หน้าถ้ำ อยู่ข้างหลังนั่นก็สิเป็นถ้ำนะจ๊ะ เบิ่งบ่เห็นต้นไม้บัง ข้างหลังที่เป็นรถจอดสิเป็นถ้ำ ถ้ำลาวาค่ะ มาเบิ่งทะเลกัน มาทะเลแต่บ่ได้ลงทะเลค่ะ บ่มักน้ำทะเล เบิ่งทะเลอยู่นี่มีต้นหยังเกาะ ต้นยอ ต้นหมากยอค่ะ หมากยอทะเลเนี่ย มีอยู่ทั่วเกาะ มีอยู่ทั่วไป เห็นได้ทั่วไป อยู่เกาะ Hawaii เกาะ Kauai Hawaii กับอันผักกระถินนะจ๊ะ ผักกระถินนี่ก็เห็นได้ทั่วไป อยู่เกาะ Kauai เนี่ย มีหลาย แม่นนั่นก็กระถินแห้ง แม่นเบิด อันนั้นก็ทะเลจ้ะ แต่บ่ลงดอกคือ บ่ลงดอกเด้อจ้ะ ทะเล แดดฮ้อนแฮงคักนะ สะออน สะออนนั่น หมากฮุ่งก็มาเกิด สะออนหมากกระถินนี่นะ ไปแกะโฮยตำบักหุ่งเนาะ หมากยอกะดก ต้นหมากยอ อยู่นี่เขาเอิ้นโนนี่ โนนี่ทรี เสียง อันนี้มาพามาเบิ่งอันองุ่นทะเลจ้ะ แต่ก็บ่เคยกินนะ เห็นเขากินอยู่ในอันยูทูบนี่แหละ เห็นเขาลงยูทูบก็เลยฮู้ว่าเป็นต้นองุ่นทะเลนะ มันเป็นพวงจ้ะ เป็นพวงคือหมากองุ่นนี่นะ มันบ่ทันใหญ่ บ่ทันสุก ต้นบักใหญ่หนึ่ง องุ่นทะเล เห็นบ่อัน นี่ อันนี้หมากใหญ่แน่นะ โอ้ย ตายลม นี่ค่ะถ้ำเดี๋ยวสิพาเข้าไปในถ้ำโอ้บ่กล้าเข้าไปเด้อลึก เสียงเขาเจ้าปอกมะพร้าวขาย มะพร้าวหน่วยละ7เหรียญ7เหรียญก็ตก200กว่าบาท หน่วยหนึ่ง เข้าไปในถ้ำ เป็นตาย้าน เย็น บรรยากาศเย็นๆอยู่ในถ้ำ มีคนส่องไฟเข้าไป กำลังออกมาจ้ะ เขาส่องไฟเข้าไปเบิ่ง บ่กล้าเข้าไปจ้ะ เป็นคือมันสิหนักนี่เนาะ เพดานนี่แหม เป็นตาหล่นตุบลงมาใส่ออกไปกัน ย้าน มีหมู่ขายของอยู่นี่นะจ๊ะ ขายนี่แหละ shave ice น้ำปั่น น้ำแข็งใส ฮอทดอก แล้วก็ เค้กกล้วยหอม อิหยังมันพอกินได้นั่นแหละจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่มันอยู่มานี่มันเกือบสิสุดเกาะแล้ว มันบ่มีแนวกินน่ะจ้ะ บ่มีร้านอาหารอยู่ทางนี้ อันนี้ก็ขายมะพร้าวหน่วยละ7 บาท 7 เหรียญ ขายดีค่ะ นี่ร้าน <laughs> ร้านน้ำแข็งปั่น ร้านน้ำแข็งใส
ถ่ายข้างหน้าให้หนูเนี่ย
Only strawberry? Strawberry, vanilla, and mango. No, that will be all. Ruby, can you hold this?
เออยังมาไออยู่ไกลแท้
Let me go. You start making for her and I'll just go and check for her.
Hi, do you have change for 20?
มายืนเบิ่งเขาเจ้าเอาเงินตัวนี้
ไม่ให้เบิ่งแหน่
หนีเวียกหนีงาน
ให้อ้างนั่นดูนี่เลย
หนีงานเจ้าของมาเบิ่งอันเขาเจ้าเอาเงิน <laughs> งานเจ้าของมีบ่เฮ็ดน่ะ <laughs>
เบิ่งหมู่แน่เท่าละบ่
มาจับเอาสูตรไปเฮ็ดขายก่อน
อ่ะตลอดได้ห่วงแท้ๆได้ดิ
จะไปย่างขายอยู่ในโบสถ์ <laughs>
ห่วงคักกันเลย บอกพี่น้อยจะบอกว่าจะสิ
อันนี้คืออิหยังนี่
คารัว
คารัวอันน่ะ
คารัว
ฮาวายเอียนแม่นบ่น่ะ
เออฮะ
แบบหมูเปื่อยๆสไตล์ฮาวายเอียน
แม่นต้มหมูเปื่อยต้มหมูเปื่อย
ต้มเปื่อยๆแบบฮาวายเอียนคือสิบ่มีแข้วหั้นนะก็เลยต้มเปื่อยๆ
บ่ต้มเอิ้นอบเอา
ตุ๋นอบเออ
เออ ฟังแล้วดูดีขึ้นมาแน่จังหน่อย
อบหรือต้ม อบ
อบใส่หม้อ
อบใส่หม้อ
Hi, how are you guys? Good, thank you.
อ่ะ okay, and then go with
That's raisin. That's chocolate chip.
barbecue sauce.
That's regular.
See that?
Last night.
กัดคำใหญ่ๆบวยบวยติ
It does.
Two.
No chocolate chip?
It's pineapple though, right? Is it cold?
Cold.
Brain freeze?
Freezing.
Not brain freeze. It's heat freeze.
Oh, okay.
กินมันแข็งเนาะมันก็เลยคือเฮ็ดจังได๋ก็นาน
Sure, you can try it.
เห็นบ่คะ
What is it?
เดี๋ยวนี้ของแปลก
Well,
ไปเด็ดเอ้าคือบ่ได้ถ่ายวิดีโอคักแน่
เอาคือว่า
ไลชี
โอ้ฉันไรชี
I'll be back for the
อ๋อลืมบอก
ว่ามันบวย
อ่ะกล้วยกล้วยมากล้วยกำลังมานี่มุยกับ pineapple
Hi. What can I get for you?
Can I get a mango pineapple smoothie?
Smoothie?
Yeah.
Okay. Mango pineapple smoothie. Here you go, sir.
คิดถึงเขาที่มี
นี่มือ pineapple.
Exclusive YouTuber อะ
หมักนัดกับบ๊วย อันนี้คือบ๊วย
Hawaiian เขาเอิ้นลีฮิงมุยบอก Hawaiian หรือว่า
ลิฮิมุย
ลีฮิงมุย มุย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไอริสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เก่งมาก Good job.
I didn't eat in the car, so that's why I'm very hungry because I did not eat in the car. Why did you open it then? <laughs> I'm eating it right now. I also have another wiggly tooth right here.